ใกล้จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วสำหรับนางเอกสาวสวยคิมเบอร์ลี่ที่เตรียมจูงมือแฟนหนุ่มหมาก ปริญวิวาห์ในวันที่ 14 กันยายนนี้แล้วที่ประเทศอิตาลี แน่นอนว่าปาร์ตี้สละโสดของคิมเบอร์ลี่ก็จัดเต็มไปเรียบร้อยแล้ว นำทีมโดยเพื่อนพ้องคนบันเทิง ญาญ่า อุรัสยา มากกี้ราศี โบเบญจวรรณ เดียน่าฟลีโป และเพื่อนนอกวงการอีกเพียบที่เนรมิตให้มีรถลีมูซีนมารับคิมเบอร์ลี่ แล้วก็พาไปส่งที่ห้องจัดเลี้ยงสุดหรูตกแต่งด้วยลูกโป่งสีสันสดใส แต่ที่สะดุดตาสะดุดใจก็คือชุดของคิมเบอร์ลี่และกลุ่มเพื่อนในงานปาร์ตี้สละโสดเนี่ยแหละ เพราะจัดเต็มความสวยไม่มีกั๊กและผู้อยู่เบื้องหลังก็อีกหนึ่งความเป๊ะปังครั้งนี้ก็คือกนกกพร อาทิตย์วรธนาเจ้าของแบรนด์กิฟต์ราตรีสตูดิโอสุดปังที่เนรมิตชุดให้ทุกคนใส่นั่นเอง